มันไม่ใช่ยุคของเรา เป็นยุคของลูกหลานที่นั่นก็ดูสิเนี่ยพิธา42เขาจะพูดจะอะไรออกดีเบตมัน smart อ่ะมัน smart คนอายุน้อยๆนี่มันคือหนึ่งเนี่ยเขาอยู่กับปัจจุบันเขาอยู่กับโลกปัจจุบันโลกอนาคต เพราะฉะนั้นเขาจะพูดจาฉะฉาน และเมืองไทยนี่อย่าลืมนะ ปากเป็นเอก เลขเป็นโท หนังสือเป็นตรี คือเรียนจบได้เข้าให้ตรี คิดเป็นให้โท แต่มันพูดเป็นนี่ให้เอกเลย
อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นเรื่องพูดนี่เป็นสำคัญเลย และยินดีกับพรรคก้าวไกลที่เป็นพรรคใหม่ ที่เป็นพรรคสมัยสอง แล้วขึ้นมาเป็นที่หนึ่งได้นี่ถือว่าเก่งมากนะฮะเก่งเก่ง ทีมงานเก่งก็ในกรุงเทพนี่ถือว่าสึนามิเลยนะ ก้าวไกลทำอะไร ก้าวไกลทำแบบเป็นแบบเหมือนบริษัท SME ทั้งหลายเนี่ย เวลาจะสร้างสินค้าตัวใหม่ ไม่จำเป็นต้องเป็นสินค้าที่ ดีมากหรอก ไม่จำเป็นต้องเนียบ เหมือนบริษัทเก่าๆที่แบรนด์ดังๆ สินค้าต้องให้เนียบไปก่อน แต่ว่าไอ้ทางเนียบไม่ต้องเนียบหรอก แต่ให้มันถูกใจลูกค้า เขาซัดไปตรงใจลูกค้าหยาบหน่อย ลุยหน่อย ก็ปรากฏว่าลูกค้าถูกใจ เหมือน SME ที่ทำให้บริษัทใหญ่ ๆ เจ๊งไป